Zombie Apocalypse.
มาแล้วพ่อมด Clever Pay ครั้งแรกในงาน Thailand Game Show 2025 ในธีมโลกแห่งเวทมนต์ ที่พร้อมเสกรางวัลมากมายให้กับทุกคน มูลค่ามากกว่า 100,000 บาท และยังมีกิจกรรมสุด Exclusive ที่จะได้ใกล้ชิดแม่มดสุดสวย และสตรีมเมอร์ที่จะมาเซอร์ไพรส์และ service ให้ตลอดงาน อย่าลืมมาพบกับเราในงาน Thailand Game Show 2025 ที่บูธ G2 ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่ 17-19 ตุลาคมนี้นะคะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้อง Clever Pay
โอเคครับผมการสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับแล้วในวันนี้นะผมจะพาเพื่อนมาจัดอันดับกันอีกแล้วนะครับผมโดยในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนมาดูนะครับผมแชมเปี้ยนนะครับผมที่มีความสามารถในเรื่องของการที่ถ้าเกิดได้ไหลใน teamfight ขึ้นมาเท่ากับ auto win นะครับผมซึ่งจะมีตัวอะไรกันบ้างเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำให้กับเพื่อนกัน แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหากันนะครับก็รบกวนเพื่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วทุกคนทำเรียบร้อยกันหมดแล้วไปเดี๋ยวเราไปดูกันกับอันดับแรกกันเลย แล้วก็มากับแชมเปี้ยนตัวแรกนะครับผมวันนี้ขออยู่ในตำแหน่ง jungle กันก่อนเลยสำหรับตัวของมาสเตอร์ยีนะครับผม นักดาบแห่งบูจูนะครับผมมาสเตอร์ยีเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละคร jungle นะที่จะได้ว่ามีความสามารถในเรื่องของการไหลได้แบบน่ากลัวมากๆนะครับผมจาก skill passive ของ skill ultimate ของเขาที่ทำการเวลาได้รับ assist หรือรับการฆ่าเนี่ยเขาจะลด cooldown skill พื้นฐานของเขาลงนะซึ่งนั่นหมายความว่ามันจะทำการกด skill 2ที่ทำการ heal เด้งเลือดตัวเองได้เรื่อยๆแล้วก็กด skill 1เพื่อ warp หลบ damage outplay ได้เรื่อยๆนั่นเองและตัวของ skill 1ของมาสเตอร์ยีเนี่ยเวลาเขาทำการได้รับการ auto attack เรื่อยๆเนี่ยมันจะลด cooldown ทีละ1วิต่อการโจมตี1ครั้งนะบวกกับการได้ลด passive ด้วยนะครับในเรื่องของการลด cooldown เนี่ยมันจะทำให้ตัวของยีเนี่ยเวลาฆ่าได้แล้วมันจะ warp ได้บ่อยมากๆนะมีจังหวะแบบสวน teamfight ได้แบบดีเลยถ้าเกิดเราหาจังหวะ warp ถูกๆเนาะแล้วก็ ultimate ของยีเนี่ยถึงแม้ว่ายังโดน knock up โดนล็อกขานะครับผมโดน stun ได้อยู่ แต่ตัวของเขาเนี่ยจะไม่รับผลเอฟเฟกต์ประเภทพวก slow อะไรอย่างงี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราเจอตัวของแอสนะครับผมหรือตัวของเซราฟีแล้วพวกนี้ที่แบบว่ามีความสามารถในเรื่องของการ slow หรือแบบตีใคร slow เราเนี่ยมันจะไม่สามารถหยุดยั้งการ slow ได้ทำให้ตัวของยีเนี่ยวิ่งเข้าถึง AD Carry เหล่านั้นได้แบบง่ายมากๆแล้วถ้าเกิดเข้าถึงตัวเนี่ยเขาจะฟันเรายับเลยนะเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่จัดได้ว่าช่วงท้ายเกมไปเนี่ยถ้าไม่สามารถหยุดได้นะแล้วไม่มีตัว CC นะครับผมมาแก้ทางตัวของ Master Yi เนี่ยเขาจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ไหลใน teamfight ได้แบบน่ากลัวสุดๆ ตัวต่อมานะครับผมมาอยู่ในตำแหน่งของ AD Carry กันบ้างนะครับผมสำหรับตัวนี้นะผมขอยกให้กับตัวของ Jinx เลยนะครับผม Jinx เนี่ยจะอารมณ์ประมาณคล้ายๆกับตัวของ Master Yi เลย แต่เขาไม่ได้มีในเรื่องของการลดค่าเร่ง skill ต่างๆนานาคือจุดเด่นของ Jinx เนี่ยในช่วงท้ายเกมเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่ยิง damage AOE ได้ค่อนข้างดี แล้วก็มีระยะการโจมตีที่ค่อนข้างไกลนะครับผมแล้วก็ตีรัวมากๆ และจุดที่ทำให้ตัวของ Jinx เป็นอีกหนึ่งแชมเปี้ยน carry ในช่วงท้ายเกมที่ทำให้เขาเนี่ยไหล teamfight ได้น่ากลัวสุดๆแล้วแบกทีมได้ก็คือ passive ของเขานั่นเองพอเวลาเขาไหลได้แล้วเนี่ยเขาจะทำการแบบฟื้นฟู mana นะครับผมแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยวิ่งไวแบบโคตรๆเลยมันจะทำให้ตัวของเขาเนี่ยที่วิ่งเล่นแบบว่าเป็นจังหวะหนีวิ่งไคหรือวิ่งจังหวะไล่เนี่ยค่อนข้างน่ากลัวแล้วพอเขาฆ่าได้เรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะวิ่งได้เรื่อยๆนะทำให้ตัวของ Jinx เนี่ยมันจะมีความสามารถในเรื่องของการที่แบบ เพิ่มจังหวะในการหนีลุกไล่ได้แบบน่ากลัวสุดๆนะครับผมแต่ข้อเสียของจิงเนี่ยก็คือมันเป็นตัวละครในช่วง late game นะถ้าเกิดต้นเกมโดนกดแล้วไม่สามารถเกิดได้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเล่นยากแต่ถ้าเกิดเจอตัวล้วงหนักๆแล้วหา position ในการยืนไม่ดีนะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะขาตายแต่ถ้าเกิดมีคน save เขาสวยๆนะครับมี support ที่แบบคอยเลี้ยงเขาอยู่ตลอดเนี่ยจิงจะเป็นหนึ่งตัวละครนะครับที่สามารถใช้แบกเกมแล้วก็ไหลใน teamfight ได้แบบโคตรน่ากลัวเลย ต่อมานะครับผมก็ยังมาอยู่กันกับในตำแหน่งของ AD Carry กันอีกเหมือนเดิมนะครับผมนั่นก็คือตัวของทิสตาน่านะครับผมทิสตาน่าเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่ง hyper carry อารมณ์คล้ายๆกับตัวของจิงแต่ไม่ได้มีเอฟเฟกในเรื่องของการที่แบบเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่กับตัวเองเนาะแต่ว่าจิงอ่ะมันจะเป็นตัวละครที่เน้นในเรื่องของการวิ่งไล่ไล่ตีอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวของทิสตาน่าเนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่ AD ในเรื่องของ DPS แล้วก็สามารถ burst ตัวละคร1ตัวได้ด้วยจาก skill ที่ 3 ที่ทำการแปะระเบิดเอาไว้แล้วพอยิงนะครับผมทำการชาร์จ stack ระเบิดไปเรื่อยๆทำให้มันระเบิดได้ค่อนข้างรุนแรงมากๆสามารถแบบ burst ศัตรูให้หายไปได้เลยนะนอกจากนี้ตัวของทิสตาน่าเนี่ยเขาจะมีความน่ากลัวก็คือเขาสามารถกระโดดได้ครับผมสมมติว่าเขากระโดดไปแปะระเบิดใส่เราแล้วเขาตีให้ stack มาแตกใช่ไหมแล้วกระโดดแต่ skill กระโดดมันก็จะ reset เขาก็จะกระโดดได้ใหม่และนอกจากนี้เวลาเขาได้รับ assist หรือได้รับการฆ่าและตัวของทิสตาน่าเนี่ยเขาก็จะสามารถกระโดดได้ต่อเรื่อยๆอารมณ์ประมาณเหมือน Kha'Zix เลยเนาะและตัวของทิสตาน่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่ง AD Carry นะครับผมที่ตีไกลที่สุดในช่วงท้ายเกมนะเกิดจากความสามารถของ passive ของเขาที่ทำการเพิ่มระยะโจมตีของตัวเองเรื่อยๆทุกๆครั้งที่อัพเลเวลเนาะแล้วพอถึงเลเวลสุดท้ายเนี่ยตัวของทิสตาน่าจะเป็นตัวละครที่ตีได้ไกลที่สุดนะในบรรดา AD Carry ทั้งหมดผมจึงให้ตัวของทิสตาน่าแบบเป็นอีกหนึ่งตัวละครในช่วงท้ายเกมนะที่จัดได้ว่าเข้าถึงตัวได้ยากแล้วก็ไหล teamfight ได้น่ากลัวแบบสุดๆเลย มาอีกตัวนึงครับผมโอ้โหตอนนี้ยังอยู่ในตำแหน่งของ AD Carry กันอีกเช่นเคยนะตัวละครตัวนี้ก็เป็นอีกตัวละครที่ไหลใน teamfight ได้แบบน่ากลัวจะจัดเนี่ยนั่นก็คือตัวของซามิร่านั่นเองนะครับผมซามิร่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละคร combo ที่เล่นได้ค่อนข้างยากแต่ถ้าเกิดเราเล่นช่ำๆเราเล่นเป็นเนี่ยตัวของซามิร่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่จัดได้ว่าไหลใน teamfight ได้น่ากลัวมากๆนะจากความสามารถจาก skill ที่ 3 ของเขาที่พอเวลาเขาฆ่าได้นะครับผมเขาจะทำการแบบ reset skill นะครับผมทำให้ตัวของเขาเนี่ยสามารถพุ่งเข้าหาแชมเปี้ยนนะครับผมหรือป้อมปราการหรือ minion ได้ค่อนข้างดีเปลี่ยน position เนาะแล้วพอเวลาเขาเก็บ stack S ได้เนี่ยเขาทำการแบบกด skill ultimate เพื่อปั่นสร้าง damage AOE รอบตัวนะสามารถแบบ burst teamfight แบบหมู่ได้ค่อนข้างน่ากลัวมากๆนะแต่ว่าตัวของซามิร่าเนี่ยเขาก็จะมีข้อเสียอยู่ก็คือเขาเป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างยากถ้าเกิดเรา combo ผิดจังหวะแม้แต่นิดเดียวแล้วเราไม่สามารถทำ combo S ได้เนี่ยมันจะทำให้ตัวของซามิร่าเนี่ยเข้าไปแบบติดๆขัดๆการ teamfight แล้วไม่สามารถปั่นได้ครับให้ตัวของซามิร่ามีโอกาสที่จะตายได้แล้วก็แพ้พวกตัวละคร CC หรือ item อย่างถังเบียร์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะเล่นตัวของซามิร่าเนี่ยเราต้องหาจังหวะในการเข้าให้มันดีๆนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามีคนมาช่วยเราต่อ combo ให้แบบง่ายๆเนี่ยตัวของซามิร่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะที่ไหลใน teamfight ได้แบบน่ากลัวมากๆ โอเคครับผมมากับสาย mage กันบ้างนะครับผมอีกหนึ่งตัวละครนะนั่นก็คือตัวของคาตาริน่านั่นเองนะคาตาริน่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะที่จัดได้ว่ามีความสามารถในเรื่องของการไหลใน teamfight แล้วแบกเพื่อนร่วมทีมได้ดีมากๆ ถ้าเกิดอยู่ในมือของคนที่เล่นเป็นนะเขาเป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างยากนะแต่อารมณ์ของเขาจะคล้ายๆกับตัวของซามิร่าแต่มันจะเล่นได้ค่อนข้างง่ายกว่า ก็คือพยายามหาจังหวะการเข้าสวยๆก็พอนะดูซิว่าฝั่งตรงข้ามมีตัวละครตัวไหนที่มี skill ในเรื่องของการขัดเราแล้วบ้างพอเขาขัดเราไปแล้วเนี่ยเราก็ทำการเนี่ยผมเข้าไปไหลใน teamfight ได้เลยก็คือตัวของเขาเนี่ยจะมีความสามารถก็คือปามีดแล้วทำมีดตก แล้วพอเรากด warp ใส่ศัตรูหรือกดใส่มีดเนี่ยมันจะมี damage AOE รอบๆตัวแล้วก็สามารถทำการกด skill damage เพื่อปั่นสร้างความเสียหายใส่ศัตรูเรื่อยๆเพื่อระเบิด teamfight และ passive ของเขานั่นก็คือพอเวลาเขาได้รับการฆ่าหรือได้รับ assist เนี่ยเขาจะลด cooldown นะครับผมของ skill ของเขาทั้งหมดลง 15 วินาที ซึ่งนั่นหมายความว่าตัวของคาตาลิน่าจะใช้ skill พื้นฐาน skill 1 skill 2 skill 3ได้แบบต่อเนื่องทำให้ตัวของเขาเนี่ยทำ damage ได้ต่อเนื่องเรื่อยๆพอเขาฆ่าได้ 2-3 ตัวขึ้นไป ultimate ของเขาก็จะ reset กลับมาทำให้เขาปั่นใน teamfight ได้อีกเรื่อยๆตัวของคาตาลิน่าเนี่ยจึงเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะที่จัดได้ว่าสามารถแบกทีมได้ถ้าเกิดอยู่ในมือของคนที่เล่นเป็นแล้วหาจังหวะการเข้าสวยๆเนาะ ตัวละครอีกหนึ่งตัวนะครับผมมาที่ตำแหน่ง mage กันอีกเช่นเคยนะสำหรับตัวของ อารินะครับผมอาริเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่จัดได้ว่าไหลใน teamfight ได้น่ากลัวมากๆนะจากการปรับเปลี่ยนของ skill ultimate นะครับผมก็คือพอเวลาเขากด ulti เนี่ยเขาสามารถพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ปล่อยลูกไฟ3ลูกใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงใช่ไหมแล้วเขาสามารถกดใช้ได้สูงสุดถึง 3 ครั้งเลยเนาะแต่ทีนี้มันจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมเข้ามาก็คือพอเวลาเขาฆ่าได้หรือได้รับ assist เนี่ยตัวของอาริเนี่ยเขาจะทำการเพิ่ม stack การพุ่งเข้ามาอีกหนึ่งการพุ่งนะครับผมมันจะทำให้ตัวของอาริเนี่ยพอเขาได้ฆ่าปุ๊บมันก็จะพุ่งได้เรื่อยๆนะครับผมจนจบ teamfight เลยมันจะเป็นตัวละครที่สามารถสร้างจังหวะพลิกแพลงต่างๆนานาได้ค่อนข้างดีมากๆนะถ้าเกิดเราได้ไหลใน teamfight เนี่ยพุ่งเรื่อยๆนะพุ่งเข้าไป charm พุ่งเข้าไปกด skill 2 skill 1 burst damage นะครับผมจะทำให้ตัวของอาริเนี่ยมีความน่ากลัวอย่างมากนะครับผมแล้วก็ passive ของเขานะครับผม skill ติดตัวนะที่ทำให้เขาเนี่ยมีความสามารถในเรื่องของการเด้งเลือดเข้ามานะบางทีเราอาจจะกำลังจะตายอย่างเงี้ยแล้วเราเข้าไปสวนเขาในการพุ่งเข้าไป charm กด skill burst one shot หนึ่งตัวให้หายไปเลือดเด้งกลับมา stack การพุ่งกลับมาทำให้เขาเนี่ยพุ่งนะครับผมสร้างจังหวะไปได้เรื่อยๆแล้วบางทีอาจจะมีแบบจังหวะที่กำลังจะแพ้เนี่ยกลายเป็นว่าเราเก็บเขา 4-5 ตัวเลยก็ทำได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นตัวอารีเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับผมใน meta เนี่ยที่จัดได้ว่าไหลใน teamfight ได้น่ากลัวมากๆแล้วเราจะพบตัวของอารีเนี่ยได้บ่อยมากๆใน rank นะเพราะตัวละครของเขาเนี่ยติด meta อยู่นะตอนนี้เป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวละครนะที่ main mid lane ต่างๆนะครับผมนิยมหยิบมากันเล่นกันตั้งแต่ rank ล่างๆจนถึง rank สูงๆเลย ต่อมานะครับผมก็ยังอยู่กับ mage อีกเช่นเคยนะสำหรับตัวของ Vex นะครับผม Vex เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับผมที่จัดได้ว่าไหลใน teamfight ได้แบบน่ากลัวสุดๆ ถ้าเกิดอยู่ในมือของคนที่เล่นเป็นนะครับผมแต่ความยากของเขาเนี่ยอาจจะยากกว่าตัวของ คาตาลิน่ากับตัวของอารีนะเพราะเงื่อนไขในการไหลของเขาก็คือต้องเล่นกับ skill ultimate นะก็คือเวลาแบบเขากด skill ulti เนี่ยเขาจะทำการปาเงาใส่ศัตรูเนาะแล้วถ้าเกิดศัตรูที่โดนเงาตัวของเวกเนี่ยเราสามารถทำการกดอีกครั้งหนึ่งเพื่อพุ่งเข้าไปหาเป้าหมายได้นะครับแล้วพอเราทำการ burst skill ศัตรูต่างๆนานาให้ตายไปแล้วเนี่ยเราจะสามารถทำการ reset skill ultimate เพื่อทำการพุ่งได้ใหม่อีกรอบหนึ่งแต่เราต้องปาให้โดนนะซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเขาฆ่าได้1ตัวแล้วเขา burst ตายเนี่ยเขาก็จะไหลได้อีกเรื่อยๆนะทำให้ตัวของเวกเนี่ยเป็นหนึ่งตัวละครที่สามารถไหลนะครับผมแล้วระเบิด teamfight ได้ดีมากๆเนื่องจากตัวของเขาเนี่ยเป็นตัวละครที่มี skill ultimate เป็นพวก skill แบบ AOE ทั้งนั้นเลยนะครับผม skill 1 skill 2 skill 3นอกจากนี้ตัวของเวกเนี่ยเป็นตัวละครที่มี CC จาก passive ที่ทำให้การใช้ skill นะครับผมพอเรามี passive แล้วเนี่ยติด fear นะครับผมแล้วด้วยความที่ตัวของเขาเนี่ยเป็น skill AOE นะมันทำให้ตัวของเขาเนี่ยสามารถสร้างเอฟเฟกต์ fear แบบ CC หมู่อารมณ์ประมาณเหมือนพวก Fiddlesticks อะไรพวกนี้ได้ค่อนข้างดีเนาะเปิดจากระยะไกลได้อารมณ์ประมาณคล้ายๆกับตัวของ Nocturne ที่เปิดจากระยะไกลแต่ต้องปา skill ulti ให้โดนแล้วพอเข้าไปกลางวง teamfight แล้วก็กด passive ให้มันติด fear ทำให้มีเอฟเฟกต์จากคล้ายๆแบบตัวของ Fiddlesticks เข้ามาอีกเนี่ยทำให้ตัวของเวกเนี่ยเป็นหนึ่งตัวละครที่เน้นในเรื่องของการระเบิด teamfight และไหล teamfight ได้ค่อนข้างน่ากลัวมากๆ ตัวละครตัวต่อมานะครับผมโอ้โหตัวนี้ผมคิดว่าใครหลายคนอาจจะคาดไม่ถึงนะแต่เขาเป็นหนึ่งตัวละครที่ได้ไหลใน teamfight แล้วจัดได้ว่าน่ากลัวแบบสุดๆนะนั่นก็คือตัวของ เอท็อกซ์นั่นเองนะครับผม เอท็อกซ์นะครับผมเขาจะมีความสามารถที่ทำให้การใช้ skill ของเขาแต่ละครั้งเนี่ยมีเด้งเลือดเนาะแล้วก็ passive ที่ตีปกติแล้วสร้างความเสียหายเป็นโบนัสพลังชีวิตแล้วก็เด้งเลือดตัวเองอีกตัวของเอท็อกเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครแชมเปี้ยนที่ดูดเลือดได้แรงมากๆเอาจริงๆน่าจะดูดเลือดได้แรงที่สุดแล้วมั้งในบรรดาแชมเปี้ยนทั้งหมดเนาะแล้วทีเนี้ยตัดเลือดเนี่ยก็เอาเขาไม่ค่อยอยู่ด้วยแล้วตัวของเอท็อกเนี่ยมันจะไหลได้ยังไงในเมื่อ skill ของเขาก็ช้าการทำจังหวะ combo ต่างๆมันก็ช้าการไหลของเขาเนี่ยมาจาก skill ultimate ของเอท็อกเลยก็คือการที่จะทำให้ตัวของเขาเนี่ยบินได้ไวขึ้นนะครับผมแล้วก็เพิ่มค่าดูดเลือดสถานะต่างๆเนาะแล้วพอเวลาเราฆ่าได้เนี่ยมันจะเป็นการยืดระยะเวลา skill ultimate ของ เอท็อกนะทำให้ตัวของเอท็อกเนี่ยวิ่งไวได้นานขึ้นเรื่อยๆและนอกจากนี้มันจะทำให้พอเราฆ่าในช่วงระยะเวลาตอนที่เราฆ่าศัตรูหนึ่งตัวตายเนี่ยตัวของเอท็อกมันจะได้ buff ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นเข้ามานะมันทำให้ตัวของเอท็อกเนี่ยเล่นในจังหวะไล่นะครับผมได้แบบน่ากลัวมากๆนะถ้าเกิดตัวของเอท็อกเกิดตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยบอกได้เลยว่าเขาเป็นหนึ่งตัวละครนะแชมเปี้ยนที่ต่อให้ลุมหรือออกตัดเลือดมาเนี่ยก็แทบจะเอาไม่ลงเลยนะต้องเอา CC มาขัดต้องแบบว่าใช้ทุกอย่างที่มีเพื่อฆ่าเขาในตัวเดียวเนี่ยเอท็อกเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ไหลใน teamfight ได้น่ากลัวมากๆแล้วถ้าเกิดอยู่ในมือของคนที่เล่นเป็นเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่แทบจะไม่แพ้เลนตัวอะไรเลยนะครับ แล้วมากับตัวละครอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่จัดได้ว่าไหลได้แบบน่ากลัวแบบสุดๆเลยนะครับผมนั่นก็คือตัวของ รีเวนนะครับผม รีเวนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละคร fighter นะที่จัดได้ว่ามีความสามารถในเรื่องของการ ระเบิด teamfight ทำ damage เป็น AOE ที่จัดได้ว่าน่ากลัวมากๆ แต่ว่าตัวของริเวนเนี่ยมันจะเล่นได้ค่อนข้างยากนะเขาเป็นตัวละครที่ต้องใช้ skill play ที่แบบสูงมากๆนะแต่ถ้าเกิดอยู่ในมือของคนที่เล่นเป็นเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่เก่งตั้งแต่ต้นยัน late game เลยนะไม่ว่าใครก็เอาเขาไม่ลงนะถ้าเกิดเจอคนที่combo เป็นๆเนี่ยแล้วความสามารถในเรื่องของการไหล teamfight ของตัวริเวนเนี่ยมันมาจากอะไร ก็คือการปรับเปลี่ยนใหม่ของ skill ultimate ของริเวนนั่นเองครับพอเวลาเขาทำการปล่อยคลื่นดาบไปแล้วเนี่ยแล้วพอฆ่าศัตรูได้มันก็จะ reset cooldown มันจะทำให้ตัวของริเวนเนี่ยปล่อยคลื่นดาบเพื่อทำการแบบ burst damage ใส่ศัตรูได้แบบเรื่อยๆนะมันจึงทำให้ตัวของริเวนเนี่ยน่ากลัวมากๆนะใน patch เนี่ย rank สูงๆเนี่ยนิยมหยิบมาเล่นกันนะในตำแหน่งของ jungle นะครับผมมันเป็นตัวละครที่แบบเล่นจังหวะแบบ invade หรือระเบิด teamfight ทำ CC เข้าไปเปิดเข้าไปเล่นลุกไล่แยกดันคือทำได้หมดทุกอย่างครับริเวนขอแค่เราเล่นตัวของมันให้เซียนนะแล้วก็การปรับ ultimate อย่างที่บอกมาที่พอฆ่าได้แล้วก็ปล่อยคลื่นดาบได้เรื่อยๆเนี่ยมันจึงทำให้ตัวของริเวนเนี่ยกลายเป็นหนึ่งตัวละครที่ไหลใน teamfight ได้แบบน่ากลัวสุดๆ แล้วมากับตัวสุดท้ายของเราในคลิปนี้นะครับผมสุดยอดตัวละครที่มีความสามารถที่ไหลได้แบบน่ากลัวแบบจัดๆเลยนะถ้าอยู่ในมือของคนที่เล่นเป็นหรือตัวของเขาเกิดตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยตัวของเขาจะ snowball จนแบบว่าท้ายเกมไปไม่มีใครหยุดเขาอยู่เลยนั่นก็คือตัวของ เวโก้นั่นเองนะครับผม วีโก้เนี่ยเป็นหนึ่งตัวละครที่จัดได้ว่าไหลใน teamfight เท่ากับ auto win นะครับผมคือตัวของเขาเนี่ยมันจะมีความสามารถก็คือพอเวลาฆ่าศัตรูได้นะครับผมมันจะทำการให้ สิงร่างศัตรูนะแปลงร่างเป็นแชมเปี้ยนตัวที่เราฆ่าได้นะเราก็จะได้ skill พื้นฐานของตัวละครเหล่านั้นมาเนาะแล้วมันจะเป็นการแบบ reset skill ultimate ของตัววีโก้ทำให้ตัวของวีโก้เนี่ยกระโดดสับได้เรื่อยๆและ passive ของตัววีโก้เนี่ยก็คือพอเวลาเขาโจมตีตัวที่มีเลือดเยอะเนี่ยมันจะสร้างโบนัสความเสียหายตามโบนัสพลังชีวิตทำให้ตัวของเขาเนี่ยตีพวกตัวแท้งหรือตัวอะไรเนี่ยค่อนข้างแรงแล้วก็ใช้ skill ultimate สับก็คือมันจะมา combo ควบคู่กัน passive ของเขาพอตีแล้วเนี่ยมันจะทำการโจมตีใส่ศัตรูที่มีเลือดเยอะทำให้ตีแรงขึ้นเรื่อยๆแต่พอเลือดน้อยมันก็จะตีเบาแต่ ultimate ของเวโก้เนี่ยพอเวลาสับใส่ศัตรูที่มีเลือดเหลือน้อยๆเนี่ยมันจะทำการแบบสับและมีโอกาสฆ่า one shot ได้ค่อนข้างดีนะและตัวของวีโก้เนี่ยเป็นตัวละครที่มีความสามารถในเรื่องของการ buff ความเร็วโจมตีนะครับผมหายตัวได้นะแล้วก็มี stun มี skill ที่หนึ่งที่ทำให้ตัวเองตีเบิ้ลแล้วก็ทำการสิงร่างศัตรูและจังหวะตอนที่เรากำลังสิงเนี่ยตัวของเราจะเป็นอมตะไม่มีใครสามารถหยุดได้ด้วยนะแล้วพอสิงร่างได้เสร็จปุ๊บได้ skill พื้นฐานมาเพื่อนๆลองนึกสภาพว่าถ้าเกิดเพื่อนๆได้สิงร่างตัวของ carry อย่างพวกจิงเวนหรืออะไรพวกเนี้ยตัวของเราก็จะแบบไล่ยิงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็สิงร่างไปเรื่อยๆนะแล้วก็ reset skill ultimate ไปเรื่อยๆนะตัวของวีโก้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่จัดได้ว่าเล่นค่อนข้างยากแต่ถ้าเกิดเราเล่นเป็นแล้วหาจังหวะในการไหล teamfight สวยๆเนี่ยเขาเป็นหนึ่งตัวละครที่มีความน่ากลัวอย่างมากในเรื่องของการไหลนะไหลได้เท่ากับ auto win เลยสำหรับตัวของวีโก้ผมยกให้เป็นอันดับที่1ของเราในคลิปนี้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมแชมเปี้ยนที่มีความสามารถในเรื่องของการไหลใน teamfight นะถ้าเกิดได้ไหลเท่ากับ auto win นะครับผมเพื่อนๆชอบเล่นตัวละครตัวไหนก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะแล้วเพื่อนๆคิดว่ามีตัวละครตัวไหนเนี่ยที่สามารถไหลใน teamfight ได้อีกนะก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับสามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้ไม่ว่าจะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม